คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ สี่สิบเจ็ด ทับสามหกห้า การเชื่อมั่นศรัทธาต่อกลไกธรรมชาติของชีวิต คือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิต และบรรลุเป้าหมายของการเกิดของชาตินี้ มันคือการเชื่อมั่นศรัทธาในกระแสชีวิต กระแสธรรมชาติ ไม่ว่าอะไรจะเกิดดำเนินไปอย่างไร ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งเราตามกระแสธรรมชาติได้มากเท่าไหร่ ต่อต้านน้อยเท่าไหร่ ชีวิตเราก็ยิ่งจะมีความสุขมากเท่านั้น และตื่นรู้ได้มากเท่านั้น เราเคยได้ยินไหมคะ เห็นธรรมชาติ เห็นธรรม เห็นธรรม เห็นธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจธรรม โดยที่เราไม่ต้องไปพยายาม วิธีการอะไรแปลกๆ เพื่อเข้าถึงสัจธรรมเลย แค่เข้าใจธรรมชาติ ก็เข้าใจธรรมอะไรที่ไม่เป็นไปดังใจ จงน้อมรับอย่างเปิดใจและเข้าใจค้นหาสัจธรรม ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่พึงใจนั้นให้ตนเองได้เรียนรู้และตื่นรู้หลังจากที่เราได้ใช้ทักษะความสามารถทางโลกทำในสิ่งที่ควรจะทำอย่างเต็มที่อย่างมีสติแล้ว เมื่อผลไม่เกิดดังใจ นั่นหมายถึงมีสิ่งที่เราต้องค้นหาในสิ่งที่เราไม่ได้นะคะ จงศรัทธาในผลลัพธ์ของธรรมชาติค่ะ